สวัสดีครับ ชื่อบีมนะครับ เป็นวิศวกรโครงการหมู่บ้านมาลาดา จุดประสงค์ที่เลือก MG HS PHEV นะครับ ก็เพราะว่าตอนแรกเราก็ดูสเปคของรถในไซส์นี้ขนาดนี้อยู่หลายยี่ห้อ แต่ว่า MG HS ตัว PHEV นะครับ ถือว่าตรงสเปคที่สุดทั้งเรื่องหน้าตาความคุ้มค่าก็การใช้งานของเรา การใช้รถตอนนี้ก็ถือว่าแบบพอใจมาก เพราะว่าเขาก็ตัวใหญ่ขนของได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนุ่มแบบการเลี้ยวโค้ง การเร่งการเบรกจะนุ่มมาก ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ที่มันใช้โหมด EV ได้ครับ ก็จะพยายามใช้ไฟฟ้าให้เยอะที่สุดจนมันเหลือศูนย์เลยในแต่ละวัน เพราะว่ามันก็ประหยัดกว่าน้ำมันเยอะมากจริงๆ ก็ถ้าชาร์จที่บ้านตั้งแต่ 0% ถึง 100% มันก็จะกินแค่ประมาณ 70 บาทเนี่ยครับ เทียบกับน้ำมันก็จะถูกกว่าเกิน 2 เท่าเลย ที่ตัดสินใจใช้ MG ของเชียงแสงก็เพราะว่าเขาใจป้ำมากครับ ให้ส่วนลดเยอะของแถมเยอะมาก แล้วก็บริการใช้ได้ครับ ก็อยากจะให้ลองเทียบกันหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ จะพบว่า MG อ่ะคุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็ด้านหน้าตาก็เทียบเคียงกับรถยุโรปยี่ห้อแพง ๆ ได้เลยครับ